โอเค จะมาบอกวิธีการ โพสต์รูปในฟอรั่มแล้วกันฮะ พอดีว่าทางแอดมินของ Liquidbug เนี่ย เขาต้องการให้ สมาชิก ทุกท่านที่ทำงานใน เว็บ Liquidbug ที่ละกัน ไม่รู้จะเรียกยังไง <laughs> เอาเป็นว่าที่ทำเว็บของเขาอยู่เนี่ย คือเจ้าของเว็บเขาเนี่ยต้องการให้เอาหลักฐานการรับเงินมาโพสต์ละกัน โพสต์เพื่อที่เราจะได้รับเงินในครั้งต่อไปนะฮะ เขาต้องการให้โพสต์เราก็คงต้องทำตามนะฮะ มันเป็นกติกาที่เขาตั้งมา ทีนี้ที่ผมมานั่งทำวิดีโอเนี่ย ก็เผื่อว่าสมาชิกหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยโพสต์ อาจจะยังไม่เคยทำก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ส่วนใครที่เคยเป็นแล้วก็ไม่ต้องมานั่ง ดูนั่งอะไรให้เสียเวลานะฮะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยแล้วกัน <laughs> ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะไปฝากรูปได้เนี่ย เราไม่สามารถนำรูปเข้าไปในฟอรั่มเลยได้ เราต้องเอารูปเนี่ยไปฝากตามเว็บฝากรูปก่อน เอาลิงก์ ตรงนั้นมาเพื่อที่จะวางนะฮะ ก็เรียก บี บี Code หรืออะไรสักอย่างเลยแหละ ผมก็ไม่มั่นใจ เอาว่าอ่ะเข้าลิงก์เลยแล้วกันนะฮะ ลิงก์ฝากรูป อ่า ไม่ใช่ลิงก์ฝากรูป เขาต้องเรียกเว็บฝากรูป นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเว็บตัวนี้ไป วางใต้โพสต์ที่ผมจะไปโพสต์ละกันนะฮะ พอเข้ามาปุ๊บเราก็เลือกรูป นะฮะ รูปที่เราต้องการจะเอาไปฝากหลักฐานการรับเงินนะนะฮะ อ่ะ ผมก็เลือกรูปที่ผมต้องการแล้วกัน พอเลือกมาเสร็จก็กดอัปโหลด อ่ะ เน็ตผมช้า <laughs> ก็รอหน่อยแล้วกันฮะ เนี่ยมันหมุนเป็นเต่าเลย ตายละ อืม มันจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ เน็ตก็วิ่งปกติ แต่ทำไมช้า อ่า โอเคมาแล้ว อ่ะ พอได้มาตรงนี้แล้วเราได้รูป เราก็มาดูลิงก์แล้วกันฮะ มันมีสามอันเนี่ย กาขนาดเต็มขนาดย่อขนาดเล็กแล้วกัน อ่ะ แนะนำให้เอารูปขนาดเต็มนะฮะ มันจะได้ดูใหญ่ๆนะ ก็ก๊อปมานะฮะ พอก๊อปเสร็จเราก็มาเข้า อ่า เว็บ Liquidbug นะฮะ ล็อกอินเข้าระบบมาปกติก็มาที่หัวข้อฟอรัม นะฮะ มาถึงเราก็เนี่ยฮะ your of payment your proof of payment เออใช่ <laughs> อ่านกลับไปกลับมางงละ นะฮะ แล้วก็มาเลือก new topic ตัวนี้ นะ เราเอาลิงก์มาเนี่ยเราไม่สามารถจะวางตรงนี้ได้เลยนะฮะ มันวางไม่ได้ เราจะต้องมาเข้าตรงนี้แต่ก่อนอื่นเลยเราตั้ง หัวข้อก่อน my payment นะฮะ หรือจะใครจะตั้งอะไรก็ตั้งไปฮะ ให้เขารู้แล้วกันว่าเป็นหลักฐานการรับเงินของเรา เอาเยอะๆหน่อยแล้วกัน ไม่รู้จะใส่ทำไมก็ แต่ผมก็จะใส่ฮะ ชอบใส่ <laughs> ก็วางไปแล้วกัน ก็มาเกียรแต่มันเหมือนกันเนี่ยแหละ ทีนี้เราจะวางก็คือเราก็เข้ามาก๊อปรูปตรงนี้ก่อน อย่างที่บอกเมื่อกี้ นะฮะ copy คัดลอกแล้วกันนะ มันบอกคัดลอกผมบอก copy เฉยเลย อ่าเนี่ยฮะ มาตรงเนี้ย picture นะฮะ เข้ามาแล้วเราก็เอาลิงก์รูปตัวนี้มาวางกดตกลง นะฮะ มันก็จะมาตรงนี้ละ เราอยากรู้เราก็กด preview ดู ฮะ รูปมันก็มาแล้ว แต่ทีนี้มันดูไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ รูปที่เอามาขนาดเต็มแล้วมันก็ยังเล็กอยู่ในความรู้สึกของผมนะ ผมว่ามันเล็ก ผมก็เลยเปิดแท็บมาอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็เอาลิงก์เมื่อกี้ที่ก๊อปมาวาง วางแท็บใหม่เลยนะฮะ กดวางแล้วกด enter อ่ะ มันก็จะเป็นรูปขนาดเต็ม แล้วก็ก๊อปตัวเนี้ยไปอีกที นะฮะ กดคัดลอกมา ทีนี้เราก็จะมาทำการครอบเพื่อให้มันรูปมันขยายนะฮะ ครอบเนี่ยฮะ ครอบไปเลย อ่า ลากดำมาเนี่ย แล้วมากดลิงก์ตรงนี้นะฮะ คำว่าลิงก์ตรงที่เป็นรูปโซ่นะ ปั๊บ แล้วเรากดวาง กดตกลง จะเห็นว่ามันยาวขึ้นแล้ว เห็นไหมฮะ ยาวขึ้นตรงนี้คือเราจบขั้นตอนแล้ว เราก็กด new topic ตัวนี้ไปเลย คือจบงาน นะฮะ ก็มีแค่นี้ครับ ก็เข้ามาก็จะเห็นรูปแล้ว ทีนี้ที่ผมบอกว่ารูปมันเล็กเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมว่ามันเล็กมันดูไม่ชัด ทีนี้ที่ผมให้ครอบลิงก์เมื่อกี้ เพื่อที่ว่าเราจะคลิกไปทีหนึ่ง รูปมันจะขยายใหญ่ เนี่ยไหมฮะ มันจะขยายแล้วทีนี้มันจะดูชัด นะฮะ ที่ผมให้ครอบอะนะ ถ้าไม่ครอบรูปมันก็จะเล็กแค่นี้ เราครอบไปเพื่อว่าคลิกแล้วขยายใหญ่ อ่ะ คงจะเข้าใจอะนะฮะ ก็ยังไงถ้าไม่เข้าใจก็ เม้นไว้ใต้ โพสต์ที่ผมจะเอาไปโพสต์นี่แล้วกัน นะฮะ ก็ขอขอจบแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ